อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ อย่าลืม แอท พี เค สอง สี่
สามแข้งเด่น สามแข้งดับ บทวิเคราะห์ทัวร์ปรีซีซั่นของแมนยู แจ้งเกิด คอบบี้ไมนู ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมไมนูคือนักเตะแมนยูที่ฉายแสงได้อย่างโดดเด่นที่สุดในการทัวร์ซัมเมอร์นี้ น่าเสียดายที่เขาบาดเจ็บตั้งแต่ สาม นาทีแรกในเกมแพ้เรอัลมาดริดจนน่าจะต้องร้างสนามไปพักหนึ่ง ทั้งๆที่โอกาสก้าวเข้าสู่ชุดใหญ่ในซีซั่นหน้าส่อเขาสดใสไม่ใช่เล่น ยิ่งไปกว่านั้น การที่เทนฮากจับเขาลงบู๊เป็น สิบเอ็ด คนแรกนัดดวลกับมาดริดแทนที่ส่งลงเล่นกับเล็กแฮมเหมือนเพื่อนนักเตะรุ่นราวคราวเดียวกัน มันชี้เห็นว่าเทนฮากคิดเห็นยังไงกับดาวรุ่งรายนี้ และเชื่อว่าสโมสรไม่คิดปล่อยออกไปแบบยืมตัวแน่ พร้อมกันนี้ผีแดงซีเนียร์ทั้งหลาย แสดงความประทับใจลีลาการเล่นของไมนูเช่นกัน กับในฐานะที่เล่นเกินอายุ สร้างประโยชน์ให้กับทีมได้ ทั้งในจังหวะมีบอลและไม่มีบอล ถึงขั้นนี้การันตีได้เลยว่าเราจะได้เห็นไมนูลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอน ทันทีที่เขากลับมาฟิตสมบูรณ์ อารอนวานบิสาก้า อันนี้ชัดเจนแล้วว่าบานบิสาก้าเอาชนะใจเทนฮากได้เรียบร้อย ในการแย่งแบ็คขวาตัวจริงกับเดียโกดาโล หาไม่แล้วอดีตกองหลังคริสตัลพาเลซคงไม่ถูกส่งไปรับมือในเกมแพ้เรอัลมาดริดเป็นแน่แท้ แรกทีเดียวหลังย้ายมาคุมทีม เทนฮากไม่คิดใช้บริการกองหลังรายนี้เท่าไหร่ จนทำให้เชื่อว่าเขาจะโดนขายทิ้ง แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปวานบิสาก้าก็ไม่ทำให้เทนฮากผิดหวัง ในเกมที่เขาได้มีโอกาสลงสนาม จนในที่สุดก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจอย่างที่เห็น ทำไปทำมากลายเป็นว่าดาโลตกที่นั่งลำบากแทนซะแล้ว หลังถูกวานบิสาก้าโชว์ฟอร์มข่มจนอยู่หมัด อันจะทำให้ซีซั่นหน้าเป็นซีซั่นที่ยากลำบากมากขึ้นสำหรับฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกส จอห์นนี่ อีแวน บอกได้เลยว่าแม้แต่นอสตราดามุสก็ไม่มีทางรู้ล่วงหน้าว่าอีแวนจะได้รับการเซ็นสัญญากับแมนยูอีกครั้ง แม้จะเป็นแค่ระยะสั้นก็ตาม ในวัย สามสิบห้า กองหลังไอร์แลนด์เหนือรายนี้ไม่ได้มาเล่นๆซะแล้ว เนื่องจากมีเบอร์เสื้อประจำตัวกับผีแดงอีกด้วย อีกทั้งได้รับการใส่ชื่อในโผอุ่นแข้งนัดต่อไปกับดอร์ทมุนด์หลังทำหน้าที่คุมทีมผีน้อยในเกมอุ่นเกือกที่พ่ายต่อเล็กแซม สามหนึ่ง กันนั้น ว่ากันว่าอีแวนไม่น่าจะอยู่ในแผนของเทนฮาก เนื่องจากเขากลับมาขออดีตสโมสรลงซ้อมเพื่อรักษาความฟิตหลังถูกเลสเตอร์ปล่อยตัวในระหว่างมองหาทีมใหม่ แต่ขณะเดียวกันหากแม็กควายอดีตกัปตันแมนยูย้ายออกไป มันก็ไม่แน่ว่าเทนฮากอาจยื่นสัญญาหนึ่งซีซั่นให้กับอีแวนก็ได้ หากเขารู้สึกประทับใจกองหลังจอมเก๋า ในเมื่อสโมสรไม่จำเป็นจะต้องจ่ายค่าตัวนักเตะใหม่แต่หน้าเก่ารายนี้ แจ้งดับ ดอนนี่ ฟันเดอเบก แม้จะสร้างผลงานซัดประตูพาทีมชนะลียง หนึ่งศูนย์ แต่ดาวเตะฮอลแลนด์ก็เดี้ยงไปนานยังไม่ได้ใกล้เคียงต่อการรับโอกาสให้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ในเกมที่ว่าฟันเดอเบกถูกส่งลงเป็นตัวสำรองแทนไมนูตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง แต่ถัดมานัดชนะเชลซีเขาไม่มีส่วนร่วมก่อนได้รับโอกาสให้ลงเล่นแทนคริสเตียน อีริกเซนช่วงกลางครึ่งหลังในเกมแพ้ให้กับมาดริด ไม่ว่าจะมองเหลี่ยมไหนซีซั่นหน้าฟานเดอเบกก็คงจะต้องนั่งข้างสนามมากกว่าได้สัมผัสเกมแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทนฮากลงทุนซื้อเมสันเมาส์มาเพิ่มในแดนกลางอีกราย ฉะนั้นแล้วทางที่ดีที่สุดฟานเดอเบกน่าจะต้องย้ายสโมสร น่าจะต้องย้ายสโมสรเหมือนที่เขายอมรับหลังเกมบู๊กับทีมจากลีกเอิงว่ามีสิทธิ์โบกลาโอลด์แทรฟฟอร์ด เพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับสโมสรอื่น แฮร์รี่แม็กไกวร์ ก้าวสู่ปีที่สองในการคุมทีมแมนยูของเทนฮาก แต่กลับกลายเป็นว่าอนาคตในการค้าแข่งกับผีแดงของแม็กไกวร์ดูจะตีบตันหนักขึ้นไปอีก หลังจากแทบไม่ถูกส่งลงเล่นเท่าไหร่ แม็กไกวร์ยังเสียกัปตันทีมแบบถาวรอีกด้วย มันตอกย้ำอย่างหนักว่าเขาไม่อยู่ในสายตาของเทนฮากอีกต่อไปแล้ว และต่อให้แม็กไกวร์จะพยายามทำตัวเป็นมืออาชีพมันก็เปล่าประโยชน์ เพราะไม่มีทางเลยแม้แต่น้อยที่เขาจะแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมกลับมาได้อย่างที่เจ้าตัวมุ่งมั่น แถมเผลอๆการเซ็นสัญญาระยะสั้นกับอีแวน เหมือนเทนฮากต้องการสื่อบางอย่าง ให้แม็กไกวร์ฉุกคิดก็เป็นได้ เมื่ออันที่จริงผีแดงมีเซ็นเตอร์ฮาล์ฟให้เลือกใช้งานถมเท โดยไม่จำเป็นจะต้องดึงใครมาร่วมทีมอีกเลย เดียโก ดาโล ดังที่บอกแม้ก่อนหน้านี้จะโชว์ฟอร์มได้ดี จนดูเหมือนว่าวานวิสาก้าจะต้องกระเด็นออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่ไม่นาน วิสาก้าก็ร่ายเพลงเตะได้น่าประทับใจกว่าดาโลไปแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นในเกมปรีซีซั่น ดาโรยังต้องรับบทตัวสำรองของวานบิสาก้าเช่นเคย เหมือนกับครึ่งหลังของซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งวานบิสาก้าโชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวา และมีส่วนสำคัญในความสำเร็จของทีม แทนที่จะโดนโละเหมือนที่สื่อหลายสำนักพากันประโคมข่าว กลับกลายเป็นว่าวานบิสาก้ารับการต่อสัญญาใหม่เรียบร้อยแล้วเมื่อเดือนพฤษภา มันแจ่มแจ้งแดงแจ๋แล้วว่าใครคือผู้ชนะในสงครามแย่งแบ็คขวาตัวจริงของแมนยู ฟอเรสต์เตรียมทุ่มค่าเหนื่อยล่าอดีตสตาร์แมนยูเสริมแกร่ง นอตติงแฮมฟอเรสต์กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวอเล็กซิส ซานเชส ปีกมากประสบการณ์ชาวชิลีที่ปัจจุบันเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ไปเสริมเกมรุกในซัมเมอร์นี้ ฤดูกาลที่ผ่านมาซานเชสเล่นอยู่กับโอลิมปิกมาร์เซย์ในลีกเอิงฝรั่งเศส ลงสนามไป สี่สิบสี่ นัดซัดไป สิบแปด ประตู ล่าสุดมาร์เซย์ไม่ขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไป ทำให้ดาวเตะวัย สามสิบสี่ สามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัว จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้สตีฟ คูเปอร์จับตามองซานเชสอย่างใกล้ชิด และพร้อมเรียกร้องให้บอร์ดบริหารทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลเซ็นสัญญากับปีกชาวชิลีให้ได้ ในช่วง สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเก้า ซานเชสเคยสร้างชื่อในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว หลังเคยค้าแข้งให้กับอาร์เซนอลและแมนยู สองยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีก โดยลงสนามให้สองทีมไปแล้วรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เกมเลยทีเดียว สำหรับซานเชสถือเป็นหนึ่งในนักเตะระดับตำนานของทีมชาติชิลี ในทศวรรษที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ ลงสนามรับใช้ชาติไป หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นัด ซัดไป ห้าสิบเอ็ด ประตู ทีมจากสกอตแลนด์ประกาศยืมกองหลังดาวรุ่งแมนยูอย่างเป็นทางการ ฮิเบอร์เนียน ทีมในลีกสูงสุดสกอตแลนด์ ประกาศคว้าตัววิลฟิชกองหลังดาวรุ่งจากแมนยูไนเต็ดมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ ก่อนหน้านี้แข้งอังกฤษวัย ยี่สิบ เคยเล่นให้กับฮิเบอร์เนียนในสัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และล่าสุดพวกเขาก็ได้ตัดสินใจขอยืมไปใช้งานอีกครั้ง โดยสัญญายืมดังกล่าวจะยาวไปจนถึงจบฤดูกาลหน้า เรามีความยินดีที่จะประกาศว่าวิลฟิชได้กลับมาที่เฮเบอร์เนียน เอฟ ซี ในรูปแบบการยืมตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แถลงการจากสโมสรระบุ ทั้งนี้ฟิชลงเล่นให้กับฮิเบอร์เนียนฤดูกาลที่แล้วไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดในทุกรายการ ทำไป สาม ประตู ยกให้คริสเตียโนโรนัลโดเป็นตัวอย่าง โอเดียนอิกาโลลั่น หลายแข้งมาซาอุเพราะเงินดี โอเดียนอิกาโลระบุบรรดานักเตะที่ย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย ต่างก็ทำไปเพราะได้เงินดีๆ ไม่ได้ทำไปเพราะ passion ของตัวเอง โดยเขาเอากรณีของคริสเตียโนโรนัลโดมาเป็นตัวอย่างด้วย โอเดียนอิกาโลกองหน้าไร้สังกัดชาวไนจีเรียน กล่าวว่านักเตะทุกคนที่เลือกย้ายไปเล่นให้ทีมในซาอุดิอาระเบีย ต่างก็ทำไปเพราะจะได้เงินก้อนโต ไม่ใช่เพราะมี passion สูงเหมือนที่บางคนชอบพูดกัน ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา มีแข้งหลายรายที่ตัดสินใจย้ายทีมจากในยุโรปไปอยู่กับสโมสรในซาอุดิอาระเบีย หลังจากชาติในเศรษฐีน้ำมัน ทุ่มเงินกันหนักในการเสริมทัพ โดยที่จริง สอง ปีมานี้ อิกาโลก็เล่นให้กับอัลชาบับและอัลฮิลาน สองทีมในซาอุดิอาระเบียเช่นกัน และเขาก็เพิ่งแยกทางกับอัลฮิลาน ทั้งนี้ที่ผ่านมานักเตะหลายคนเลือกย้ายมาเล่นในซาอุ ได้ตัดสินใจว่าทำไปอย่างนั้นเพราะมี passion สูง และมองว่าการมาเล่นที่ซาอุเป็นเรื่องที่มีความท้าทาย แต่ล่าสุดอิกาโลสวนกลับว่านั่นเป็นคำพูดที่เหลวไหล ถ้าตอนที่อายุยังน้อยน่ะมันก็ต้องบอกว่าใช่ ตอนนั้นคุณจะเล่นเพื่อ passion ของตัวเอง สมัยนั้นคุณจะไม่ค่อยสนเรื่องเงินมากนัก แต่ในวัยแบบผมในช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพการเล่น ที่ผมไม่รู้ว่าจะเล่นได้อีกหนึ่งหรือสองปี หรือไม่รู้ว่าพระผู้เป็นเจ้าจะทรงบอกให้หยุดเล่นเมื่อไหร่มันต่างออกไป ผมรู้ดี ผมไม่มีทางเล่นได้เกินสามปีแน่ๆ ผมเล่นเพื่อ passion มาตลอดชีวิตแล้ว ตอนนี้มาถึงเวลาที่ผมจะต้องเล่นเพื่อเงินบ้าง ผมไม่ใช่พวกที่ปากออกมาบอกว่า ผมเล่นที่นี่เพื่อ passion ครับ พวกเอ๋ย มันทำเพราะเงิน ท้ายที่สุดแล้วเงินก็เป็นปัจจัยที่สุด ที่ทำให้ย้ายมาเล่นที่ซาอุดิอาระเบีย ลองดูบรรดานักเตะชื่อดังที่ย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียสิ เช่นโรนัลโด เขายังเล่นเพื่อ passion ของตัวเองอีกงั้นเหรอ เดิมทีโรนัลโดก็ทำเงินได้มากกว่าผมที่ทำได้ตลอดชีวิตตั้งร้อยเท่าอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียอีก และคุณจะบอกผมว่าเขาทำไปเพราะ passion ของตัวเองงั้นเหรอ พวกเขาทำไปเพราะเงินทั้งนั้น